เนี่ยดูดูกุฏิเก่าดิ เห็นไหมทุกคน โอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะอยู่กับผม theสกายทุกคนในวันนี้นะผม ซึ่งวันนี้ทุกคนผมมาขับรถเล่นแถวนี้แต่ก็บังเอิญเลยถ่ายคลิปนี้ไว้เพราะว่า ตรงนี้ทุกคน
เฮ้ย
มันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าวัดวัดแบบ พูดแบบวัดร้างอ่ะอ่าแต่ก็ยังมีคนอยู่อยู่นะทุกคนนะยังมีพระอยู่อยู่นะแล้ววันนี้ผมจะพา
อ่า
เข้าไปดูในวัดนะตรงนั้นมันจะมีทางเข้าของตากล้องเห็นไหม
เฮ้ยน่าน่าจะไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นนะ แล้วก็วันนี้ผมขับจักรยานติดเครื่องมาเนี่ยเห็นไหม
นี่สองคัน
เออนั่นแหละนะทุกคนโอ้ตอนนี้อยู่ในป่าถอนแม่ได้นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราว้าไปเจอกันตรงทางเข้าเลยดีกว่าแค่ทางเข้าตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ตรงนี้จะเป็นวัดแบบว่าวัดป่านะทุกคนนะแบบวัดร้างอ่ะเออเนี่ยดูห้องน้ำดิยังร้างเลยดูดิ
อ่า
น่าเนี่ยมามาดูข้างในแล้วก็
เออ อืม
ส่องส่องเข้าไปดูได้ไหม อุ้ยพอแล้วมั้งมันแบบว่า มีแต่แบบใยแมงมุมอ่ะทุกคนนะ คือแบบดูดิ โอเคเดี๋ยวเราไปวาร์ปตรงไปทางเข้าเลยดีกว่านะทุกคนอันวันนี้ก็ มามาทัวร์ป่าแล้วกันนะนะ
อืม
เออแบบว่ามันก็ หลายครั้งเราก็จะไปป่าแบบ ยังไงอะป่าช้า <laughs> แต่ว่าวันนี้อุ้ยเสียงนกก็ร้องด้วยนะทุกคนโอเคเราไปเจอกันตรงทางเข้าเลยดีกว่านะทุกคนไป โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงนี่เห็นไหม มันจะเป็นตรงทางเข้าอ่ะเดี๋ยวมานี่เลย
เฮ้ย
นี่ทุกคนเห็นไหม คือแบบว่ามันไม่ค่อยมีคนผ่านเลยก็ได้คือพูดง่ายๆก็คือเป็นแบบว่าวัดร้างนะทุกคนนะ
แล้วผ้าเฮ้ย
เฮ้ย ผ้าขาวด้วยทุกคน เฮ้ยเข้ามาก่อนเด้อ เฮ้ย อันนี้เป็นผ้าอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่จับนะทุกคน เป็นผ้าขาวนะนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะ นู่นเห็นไหม
แบบอือหือ
คือแบบ ก็น่ากลัวนะทุกคนแล้วก็เงียบคือในวัดเนี่ยตรงนี้เป็นวัดแต่ว่ามันตรงเนี้ยมันโซนเนี้ยเขาจะเป็นแบบว่าวัดแบบไม่มีใครอยู่อะตากล้องใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะมีพระอยู่นะทุกคนแล้วก็วันนี้เราจะพาเดินเข้าไปดูมันจะมีแบบว่า เนี่ยเดี๋ยวมาเดินดูนะทุกคน เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกุฏิเก่า
เฮ้ย
เฮ้ย แต่จะบอกว่าคือเงียบมากนะทุกคนบอกเลยว่าเงียบจริงๆฮะ ไม่รู้ว่าจะเงียบไปไหนนะคือมันเป็นวัดร้างไงตรงนี้มันจะเป็นโซนเหมือนวัดร้างนะทุกคน
ไม่ดูดูแต่ทางก็รู้แล้ว
ใช่ดูทางมันแบบมันไม่มีใครผ่านเลยใช่ไหม
เนี่ย ใช่ใช่
ทางแบบมันจะไม่มีรอยคนผ่านเลยอ่ะทุกคน เนี่ย เนี่ยดูดูกุฏิเก่าดิ เห็นไหมทุกคนเฮ้ยแต่ว่ามีมีพระมีพระอยู่อยู่ด้วยนะทุกคน พระแบบว่าพระรูปปั้นเห็นไหมอืม
อ๋อ
เนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบร้างเข้าไปดูไหม
เฮ้ยไป
เข้าไปดูจริงเหรอ
เขาไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง
เฮ้ยผม ผมก็ไม่กล้าเลยคือใจหนึ่งก็กลัวนะทุกคนนะ คือแบบเราเข้าป่ากันมาสองรอบแล้ว <laughs> รอบนี้มาเข้าป่าเป็นวัดด้วยนะทุกคนรอบนั้นมันเป็นวัดมันไม่ใช่วัดนั่นเป็นป่าแบบเหมือนป่าแบบเงียบๆใช่ไหมแบบป่าพูดง่ายป่าช้าน่ะนะทุกคน
อืม
ก็คือเงียบจนมีแต่เสียงนกนะ ผมก็เลยไม่กล้าพูดดังนะทุกคนนะ นะเดินไปต่อนะ ดูดิคือแบบมันไม่มีรอยคนเดินเลยอะ
เหมือนเป็นแบบทะเลใบไม้แห้งเลยอ่ะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
เออ
โอ้เงียบเงียบมากทุกคนเนี่ยดูโซนนี้ดิ เป็นไง
โห
โอ้ออกดีไหม รู้สึกไม่ค่อยกล้าอยู่นะ รู้สึกไม่ค่อยกล้าอยู่นะทุกคน จักรยานติดเครื่องเราจอดอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อืม
หายไหมวะ หายไหมทุกคนเอาเดินไปดูอีกนิดนึงมามา มั่นใจใจต้องแข็งไว้โอเคพอไหม
เออ
เป็นไรก็วิ่งใครวิ่งมันนะ
อ่า
<laughs> เฮ้ยทุกคนนี่เห็นไหม แต่ว่ามันไม่มีพระอยู่นะครับผมนะ เฮ้ยแล้วก็ห้องน้ำเห็นไหม
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหหลังคาหาย
เออหลังคาหายเลยตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย เนี่ยทุกคนโซนนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนสระใช่ไหม
อ่าฮะ
อ่าเหมือนสระนะทุกคนคือโซนเนี้ยเนี่ยตั้งแต่เริ่ม โซนฝั่งนู้นไปจะเหมือนมีคนอยู่แต่ว่าโซนที่เราเดินมาฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอบๆนี้เลยจะไม่มีคนอยู่นะครับผมก็คือปล่อยร้างอ่ะครับ
อืม
โอ้โหแบบน่ากลัวนะทุกคนนี่มันป่าเลยนะเนี่ย แต่ว่าห้องน้ำเดินไปดูไหม
เฮ้ยได้
ดูดิมันเป็นห้องน้ำแบบหลังคาก็ทะลุแบบ เอาเป็นว่าไปดีกว่านะ กลัวไม่ใช่หรอกกลัว เออกลัวไม่ใช่อะไรนะทุกคน ตรงตรงนี้เป็นวัดด้วยไงเออแล้วก็ตรงมันมีเมนด้วยไม่ใช่หรอ
เออเออใช่ใช่
เฮ้ย
ผมว่าเอ้ย
เป็นไร อืมไปดีกว่า
เออ
เสียวนะทุกคนผมแบบใจไม่ถึงไง ใจไม่กล้าแล้วตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปคือมันเป็นวัดร้างนะครับผมนะโซนนี้ไม่มีใครอยู่เลย เนี่ยเห็นไหม รอยไม่ค่อยไม่ค่อยมีรอยรถด้วยประเด็นอะนะ ไม่ค่อยมีรอยรถด้วย ดูมองมองตรงตรงตรงเลย
อืม
นะเป็นป่าหมดเลยนะทุกคนเป็นป่าหมดเลยนะ แล้วก็เสียงนกได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ร้องแบบ มันรู้สึกว่ามันเงียบแล้วมีแต่เสียงนกแล้วเราก็กลัวน่ะ กูจะบอกเลยถ้ามาเดินตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ไม่มานะ
อ่า
<laughs> ตอนนี้ก็จะมืดแล้วเนี่ยทุกคนตอนนี้กี่โมงวะเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยจะหกโมงแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จะหกโมงแล้วทุกคนเอาเนี่ยเนี่ยจะหกโมงแล้ว
อ่ะไหน
เออ
อ่า
ใกล้มืดแล้วนะผมต้องออกจากตรงนี้ดีกว่านะ
อืม
เออ เพื่อความชัวร์ เดินไปไหม
อ่า
ไปจริงเหรอ อุ้ยดูดิ
เฮ้ย ไปดูนี่หน่อยก็ได้
อ่าโอเคโอเคงั้นแต่กล้องอยากพาไป ก็พาเข้าไปดูหน่อยนะ เฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นรอยเขาเผาอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยดูดิ เป็นแบบ เห็นไหมมีพระที่ผมบอกยันตอนต้นไปเห็นไหม
อ่า
มาดูหน่อย ว่าแบบดี นี่นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เราก็ไม่อยากอยู่นานนะ
อืม
แต่นี่มันบอกอะไรวะ
อืม
บอกอะไรเนี่ย
อืม
ไปดีกว่ารู้สึกเสียวอ่ะ ไปดีกว่า รู้สึกกลัวนะทุกคนผมอ่ะ
ใช่
รู้สึกกลัว
เพราะว่าเพราะว่าเขามาทำมีมด้วยไหม
ใช่เขามาทำเมนด้วย
อืม
เมนก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเดินไปประมาณตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
น่าจะใช่เนาะเออ
ใช่
ก็ดูบ้านแต่ว่าตรงนี้มันเป็นแบบ ปล่อยเขาปล่อยร้างเห็นไหมประตูก็ไม่มีอย่างที่ผมพาเดินเข้าไปดูแต่ว่าจะพาเขาไปข้างในผมผมไม่กล้าไง หรือจะเข้า ไม่เอาดีกว่านะก็ คือตรงนี้ปล่อยร้างเลยนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ เพียงเท่านี้แหละ เราไปเจอกันตรงรถดีกว่า ไป โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มาพาทัวร์ อะไรวัดร้างใช่ไหม
ใช่
วัดร้างโซนนี้ทุกคนนะถ้าใครอยากให้มาตอนค่ำเฮ้ยไม่เอาดีกว่า ใจไม่ถึงโดนแล้วก็ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดรถละนี่ดูทางที่เราเข้ามาเนี่ย เนี่ย
เฮ้ย
ประมาณหนึ่งร้อยเมตรที่เราถ่ายเปิดคลิปตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวที่เราเดินไปเนี่ย
เนี่ย
อ่านั่นแหละ โอเคทุกคนก็คือแบบ เงียบน่ากลัว นะคลิปนี้อาจจะมีอะไรมากพามาชมบรรยากาศ แบบว่า มันเป็นวัดแบบกุฏิไม่มีใครอยู่อ่ะ นะ
อืม
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะผมแล้วก็สั่นกระดิ่งกันด้วยนะผมไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ คลิปนี้พามาทัวร์เข้าป่าอีกรอบ โอเคทุกคนไปแล้วนะผม บาย